Suzuki Swift คันนี้นะครับนำรถเข้ามาติดเป็นตัวของชุดแต่ง S Sporty เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าติดออกมาแล้วจะเป็นยังไงกันบ้าง รถสีขาวมุกแบบนี้นะครับ พอติดตัวของชุดแต่งไปนะครับ ตัดดำเพิ่มเติมก็จะทำให้รถดูสวยมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้จะเป็นชิ้นหน้านะครับ ลิ้นก็คือตัวของตัวนี้เป็นยางตั้งแต่ใต้ลิ้นลงมา ก็จะเป็นตัวของสเกิร์ตทั้งหมดนะครับ แบบนี้เลย เนี่ยครับ ถ้าของแท้ต้องมีสัญลักษณ์แบบนี้นะครับสำหรับ S Sporty นะ ส่วนงานติดตั้งเป็นยังไงบ้างนะครับหนึ่งนะครับ ตัวของ คู่ตัวรถกับตัวของสเกิร์ตจะไม่กระทบกันโดยการที่มันมียางนะครับ ข้างล่างตรงนี้นะครับ จะมีตัวของกาวสองหน้าที่เป็นใช้สำหรับรถโดยเฉพาะนะครับ แล้วก็ตัวของ น็อตยึดในตำแหน่งเดิมของคู่ตัวรถแบบนี้ครับ นี่หนึ่งสองนะครับ ชิ้นข้างภาพรวมจะประมาณนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวเราลองไปดูใกล้ๆกันนะครับ ตัวนี้นะครับลูกค้าเน้นสีดำตัดกับสีของคู่ตัวรถเพื่อทำให้ดูคมนะครับ แล้วก็งานดูสวยนั่นเอง นะครับ ข้างหลังก็สไตล์รถ Swift เนี่ยต้องเป็นท่อคู่นะครับ เพื่อทำให้รถดู ดีไซน์สปอร์ตขึ้นเยอะมากๆครับ ลองไปดูใกล้ๆกัน แบบนี้ ทั้งสองท่อไม่ใช่ท่อจริงนะครับ ท่อจริงของเขาอยู่นี่ นี่ จะสังเกตได้ว่าไม่ต้องใส่ปลายท่อนะครับ ตัวนี้มันงุ้มลงให้เรียบร้อยเลย นี่รับประกันงานสีหนึ่งปีนะครับ มีทุกครบทุกรุ่นนะครับ แล้วก็ปรึกษากันได้ครับ ตัวนี้มาคู่กับสปอยเลอร์อยู่แล้วนะ เนี่ยครับ เสริมดำเสริมหล่อแบบเนี้ย แต่งแต่ดูเนียนกับของเดิม มันทำให้รถดูสวยและดูดีขึ้นอีกหนึ่งระดับเลยนะ เนี่ยครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมครับ